สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องหนอนผีเสื้อ ชาแนล นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเดือนเจ็ดพศหกสี่นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิดของแม่เรานะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นยุคโควิดเนาะ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ซื้อเค้กก้อนเล็กๆเซอร์ไพรส์แม่กันนะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันเลยค่ะ ตอนแม่มา เดี๋ยวเราไปซื้อเค้กก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ไปซื้อเค้กมานะคะ เค้กที่เราจะเซอร์ไพรส์แม่ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่เราก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ เราก็จะเอาเซอร์ไพรส์แม่เล็กๆ ให้แม่มีความสุขให้แม่รักแม่มากๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรอดูกันครับ เราก็จะมาประกอบเค้กกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่เรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ก็จะแกะก่อน ก็จะประกอบรอแม่กลับมานะ ถ้าแม่กลับมาเดี๋ยว เราจะเตรียมตัวไม่ทันนะครับ นี่ครับ ใคร อย่าเพิ่งเขาอะ อย่าเพิ่งเขาอะ อย่าเพิ่งเขามาแป๊บนึง ห้ามเขาอะ อย่าเพิ่ง เอ้า เออบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะ นี่ค่ะตอนนี้แม่เราก็กลับมา แป๊บนึง แป๊บนึง
Happy birthday อะไรไม่ดีก็ขอให้ทิ้งซะ Happy birthday ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
Happy birthday to you.
นะ Happy birthday ให้เธอมี
Happy birthday, happy birthday,
สุขอย่าเจอเลยปัญหา
happy
Happy Happy birthday อะไรไม่ดีก็ขอให้ทิ้งซะ
birthday to you. เอาบิ๊กแมนเป่า
Happy birthday ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ Happy birthday ให้เธอ
Happy birthday to you อ่ะปีนี้ไม่ขออะไรมากนะคะกูขอวัคซีนดีๆให้ประชาชนได้ไหม วันเกิดปีเนี้ย
เอาแม่กิน
อื้อหือ เฮ้ยเบาหวานมาละ
เอา
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง หนอนผีเสื้อ ชาแนล ด้วยนะคะ วันนี้เขาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่นะคะ